ครับผมสวัสดีครับ มาเจอกันอีกรอบครับวันนี้กับเมนูน่องวัวนะครับ นี่ครับหนึ่งหม้อ ที่ถ่ายออก ในช่องไปให้ทุกท่านได้ดูไลฟ์สดที่วัวคลอดลูกครับ วันนี้ก็อยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ จะมา ทำต้มน่องวัวครับวันนี้ <laughs> นี่ครับ อุปกรณ์เครื่องมือต้องครบครับ อันนี้ ค่ะ ก็ขุดข้างๆบ้านครับ ก็ต้องขอบคุณคุณครูครับ ชื่อคุณครูชื่อเล่นครับคุณครูนานะครับ ขอบคุณมาก อันนี้ด้วยนะครับ <laughs> เขาให้มา ผมก็เลยเอามาทำแนวครับ <laughs> ได้ปลูกเมื่อปีที่แล้วครับ นี่ได้ เก็บใช้แล้วครับ ใส่ลงไปเลยในหม้อหม้ออาจจะใหญ่หน่อยหม้อนี้นะครับ ผมจะต้มข้างนอก เพราะว่าจะต้มนาน ถ้าต้มนานผมก็จะใช้ถ่าน ถ้าต้มไม่นานก็จะใช้แก๊สครับ แต่อันนี้ จะต้มให้นานเพราะว่าให้ ผู้สูงวัยรับประทานครับ <laughs> เพราะคนแก่ชอบกินครับพ่อแม่แกชอบกินเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอาต้มข้างนอกต้มนานๆหน่อยใส่สองเลยครับ สองอันนี่ เยอะๆหน่อยยิ่งเยอะยิ่งดีครับพวกของแบบนี้ อันนี้ผมได้หั่นแล้ว นี่ครับไม่ได้ ทุบเอาก็ได้ครับทุบ กระเทียมครับ เทียมหอมด้วย หอมใส่ลงไป ทุบหน่อยทุบให้แตกนิดนึง ใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ เพราะว่ามันเป็น เรียกอะไร เขาเรียกว่า อะไรนะ เนี่ยใส่เยอะๆครับ เป็นสมุนไพรครับสมุนไพร พูดยากเหลือเกินผมอ่ะ หั่นชิ้นบางๆครับ หั่นบางๆ เน้นเครื่องปรุงครับ <laughs> ใส่เยอะๆหน่อยยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ลงไปเลย นี่ครับ อีกอันหนึ่งเลยสองอันเลยครับ มีของตัวเองก็ใส่เยอะหน่อยไม่เป็นไร จะได้กระดับกลิ่น มีดก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ไม่ได้ให้ลูกชายเจียให้ปกติเขามีเด็ก <laughs> สบายเอา เฮ้ยไอเจียใช้เจียนี่ครับ ใส่ลงไป ต่อไปก็ พริก ไม่ต้องตำครับถ้าตำเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน ใส่ลงไป นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็น่องวัว น่องวัวครับเยอะอยู่นี่ครับน่องวัว ล้างได้สะอาดแล้วครับล้างสะอาดแล้ว เพราะว่าตอนที่ มันตอนที่มันตกลงมานะครับผม ตอนที่มันตกลงมานะผมเอาฟางครับเอาฟาง ปูให้เต็มแล้วก็มัดไว้ มัดเชือกสั้นๆประมาณ เมตร2 เมตรครับประมาณเมตรกว่าๆ ก็ มันจะหันมากินรกตัวเองไม่ได้ถ้าเกิดมันกินรกตัวเองแล้วมันทำ เห็นโบราณเขาว่ามันจะผอมนะครับผมก็เลย มัดแบบนั้น ประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยผมไปดู มันก็ได้คลอดออกมาแล้วก็ไม่ให้ตัวอื่นอยู่ใกล้ครับ นี่ครับสวยครับสะอาดกิ๊บ ล้างต้องล้างให้สะอาดนะครับ มันจะได้ สวยสวยเลยครับ สวยสวยมาก แล้วก็ใส่หม้อลงไปเลยครับ ใส่ลงไปในหม้อ เลยแล้วก็ ใส่น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวขอล้างมือนิดนึง น้ำก็ใส่ประมาณ 1 ขัน ขันหนึ่งไม่น่าจะพอครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ แวบมาเห็นไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็น เห็นไหมเนี่ยครับนี่ครับแล้วก็ใส่น้ำลงไป แค่ พอจมพอครับจม อีกนิดนึง นิดนึง แต่ก่อน ตอนนั้นผมเคยทำแล้วทีนี้ผมใส่น้ำเยอะ แล้วทีนี้มันเยอะเกินครับไม่ดีครับอย่าใส่เยอะมากนะครับใส่แค่พอท่วมๆพอครับ ไป ทางนู้นเดี๋ยวผมเอาไปตั้งก่อนแล้วกัน <laughs> เพราะว่าผมใช้ ขากล้องอยู่ครับเดี๋ยวเอาไปตั้งก่อนครับเดี๋ยวให้ดู ตั้งก่อน ตั้งก่อนครับ มาดูครับ แวบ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  นี่ครับผมก็จะ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ไฟ จะประมาณนี้ โอ้ลืมครับลืม อีกหนึ่งอย่าง สำคัญยิ่งเลย ก็ เป็นเกลือนะครับต้องใส่เกลือด้วยเดี๋ยวเอาเกลือมาใส่ก่อน ขาดไม่ได้ครับ เกลือใส่เยอะหน่อยประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ อีกนิดนึง ก็อ่ะ โอเค จบ นี่ครับ สวยงามครับเดี๋ยวก็ ต้มไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงครับ ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็สุก แล้วก็วันนี้จะแบ่ง3 บ้าน มีบ้านพ่อตาแม่ยาย แล้วก็บ้านผมแล้วก็บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ที่บุตรเพงครับ3 บ้าน <laughs> เห็นไหมครับพ่อแม่ ยังอยู่ครับพอดีเมื่อ ปีก่อนพ่อก็เสีย ไปหนึ่งท่านก็แกไปดีแล้วครับ ไปดีเพราะว่าแกก็อายุเยอะครับ90 กว่า